วันนี้ท่านนายกก็พูดเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านนายกเองแม้ว่าท่านจุลพันธ์เองจะยืนยันแล้วนะครับว่าอาจจะนะไม่ทันพฤษภาคม แต่ท่านนายกนะครับบอกว่าตอนเนี้ยเป้ายังเป็นเป้าเดิมอยู่
ค่ะ
ก็คืออยากให้ทันเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้นะซึ่งตอนนี้นะครับทางแบงก์ชาติหรือว่าทางท่านผู้ว่าแบงก์ชาติเองก็ตอนนี้จะเอาเรื่องของ ไอ้ตัวชุดข้อมูลข้อเสนอแนะ4ประเด็น8ข้อของทางปปชเนี่ยไปดูอยู่ตอนนี้กำลังไปดูอยู่เรื่องของหลักเกณฑ์หลักการที่มีการเสนอแนะมานะครับคือเบื้องต้นเนี่ยกรอบที่ทางแบงก์ชาติจะไปดูเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ30วันแต่เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าอาจจะใช้เวลาไม่นานขนาดนั้นอาจจะสัก 1-2 สัปดาห์เนี่ยก็อาจจะเสร็จแล้วนะครับถ้าเป็นไปตามที่ท่านนายกพูดเนี่ยหมายความว่าอาจจะกลับมาเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ได้เนี่ยอาจจะประมาณอย่างช้าเนี่ยก็คือน่าจะ2สัปดาห์หลังจากนี้ก็เป็นได้นะครับก็วันนี้ท่านนายกนะครับได้พูดถึงเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตไว้นะครับท่านก็พูดถึง เรื่องของตอนนี้ที่มีการตรวจสอบกันอยู่นะครับแล้วก็ท่านนายกก็บอกว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเห็นด้วยแล้วก็มีการพิสูจน์กันได้ว่าไม่มีการทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดจะพยายามทำให้เกิดขึ้นได้ภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ซึ่งรัฐบาลเองก็พยายามทุกอย่างเท่าที่สามารถทำได้แล้วก็ยินดีรับฟังประชาชนและทุกฝ่ายว่าอยากให้รัฐบาลทำอะไรเพิ่มอีกหรือไม่แต่ก็ต้องคำนึงถึงงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่จะสามารถใช้ได้อย่างเร็วที่สุดเนี่ยประมาณ1เมษายนนะครับอันนี้คือปีงบ67นะครับงบ68เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าตอนนี้กำลังเร่งกันอยู่นะครับซึ่งก็จะมีการพยายามเร่งกันอยู่ซึ่งตอนนี้เรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต จุดหมายเป้าหมายเดิมตอนนี้ยังคงเป็นเป้าหมายเดิมนะครับก็คือเดือนพฤษภาคมตอนนี้เนี่ยพยายามเร่งให้เร็วขึ้นอีกนะครับเท่าที่ฟังมาจากสภาก็คิดว่าจะพยายามทำให้เร็วกว่านี้อีกแล้วก็ย้ำนะครับว่าจะพยายามทำอย่างเต็มที่ทุกวิถีทางนะครับ ซึ่งท่านนายกเองท่านก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยมีทั้งข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการปปชนะครับของคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ต้องรับฟังไว้หากไม่ฟังก็จะมาต่อว่าได้อีกว่าไม่รับฟังแล้วก็จะพยายามทำในกรอบเวลาให้เร็วที่สุด ซึ่งทางผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผู้ว่าแบงก์ชาติก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าจะขอเวลาในการดูเอกสารก่อนสักนิดหนึ่งก็เป็นเอกสารของปปช.กับทางกฤษฎีกานะครับซึ่งตัวเองเนี่ยก็ยินดีหากมีอะไรก็ท่านนายกบอกว่าก็ขอให้แจ้งมา ส่วนทางผู้ว่าแบงก์ชาติเองเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการไปดูเรื่องของข้อเสนอของปปช.เนี่ยท่านนายกก็บอกว่าคือกรอบที่วางไว้เนี่ยคือ30วันแต่เชื่อว่าเนี่ยท่านผู้ว่าแบงก์ชาติน่าจะดูเร็วกว่านั้นอาจจะสัก 1-2 สัปดาห์ก็อาจจะเสร็จแล้วนะครับ